สวัสดีครับยังอยู่ที่สนามบึงกาฬนะครับ คลิปนี้WoodballbyDee รวบรวมการยิงของนักฟุตบอลแต่ละคนมาให้ชมครับ เป็นใครบ้างเชิญชมได้เลยนะครับ
ยิงโชว์ซะเล ย
เสี่ยพงษ์หรือตะวันผา
Good
สวรรผาธมพรหม
ทำได้หรือไม่ Good Good ต้องเข้า สุดยอด Good ขอจบครั้งที่4ครับ Good Good
ลูกนี้แต้มตามเพื่อนอยู่ต้องเน้นๆหน่อยครับ
Good จะวางหรือเปล่าครับ ยิงนะครับลูกนี้ โอ้โห สุดยอดครับนะครับ Good 4ครับ Good Good
ก็เนียนห้า
โอ้สุดยอด
คือบ่เอาเสาในรถ
ยิงครับ
จบสอง บึงกาฬ
แล้วพบกับคลิปดีๆกับWoodballbyDeeในคลิปต่อไปนะครับ